สภาพกูตอนนี้ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องตัดชุดไปงานแกรนติดกันสองวันชุดนี้ คือชุดที่จะไปงานที่ ยี่สิบเจ็ด ส่วนอันนี้ธีมของฮอลลีวูดจะแต่งเป็นมาริลีนมอนโรเพียง
ขนาดอึยังออกมาได้เลยชุดสวยๆก็ต้องออกมาได้อยู่แล้ว
ขี้ไปเลยสิคะ <laughs> เพิ่งตื่น <laughs> ตัดตรงเป้าตรงนี้ก่อนนะตัดตรงนี้มาริลีนเนี่ยเขาใช้ผ้าเป็นผ้าจับพีท
อืม
แล้วผ้าจับพีทหาซื้อไม่ได้
อืม
กูเกลียดกรรไกรอันนี้จริงๆเลยอ่ะตัดตัดตัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเย็บต่อกันทั้งหมดสี่ตัวให้เป็นกระโปรงบานๆโอ้ยเป็นไกรอะไรของมันนักหนาเนี่ยอืมทะเลาะกับกรรไกรทุกวันเลยอ่ะตัดตัดตัดไปอย่างนี้ และโครงการมารีนมอนโรของเราจะเริ่มขึ้นแล้วตัดผ้าออกไปอย่างนี้เป็นปีกค้างคาว
อืม
กางเกงทั้งหมดสามตัวตัวละสามร้อยเดี๋ยวเราให้เอาไปเย็บต่อกันสามตัวแล้วมาเย็บเป็นยางยืดแล้วก็เสื้อท่อนหนึ่งกระโปรงท่อนหนึ่งถ้าเราตัดเดรสเนี่ยไม่น่าจะรอดเพราะว่าอะไรคะดูสภาพ
อืม <laughs> เออดูทรงแล้วน่าจะออกมาเป็นร่มชายหาด
ไม่ได้เหมือนล้อมชายหาดหรอกเห็นไหมชุดที่ว่าวิญญาณช้างอะช้างกูอยู่ไหน
<laughs>
ชุดวิญญาณช้างชุดประจำชาติชุดที่สองเริ่มต้นแล้วเราจะใส่ไปในรูปลักษณ์ของมาริลีนมอนโรแต่ว่าเฮ้ยทำไมมันยาวจังวะ
<laughs>
ฉันต้องทำใหม่อีกแล้วใช่ไหม
เออ
เปลี่ยนเป็นกระโจมอกอย่างนี้ให้ยาวเท่านี้น่าจะพอนะ
<laughs>
หรือว่าใส่ไปอย่างนี้ไม่ได้เราต้องให้เป๊ะการเป็นมาริลีนมอนโรไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อกูต้องสู้รบปรบมือกับแมว ชุดที่ตัดก็จะเป็นชุดนี้ซึ่งตัวล่างยาวไปเราก็ต้องแกะรื้อใหม่ทำเป็นกระโปรงแล้วพอเสร็จปุ๊บ <laughs> โครงข้างในค่ะมาจากเสื้อในยางตาย <laughs> ของเราเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้มาดามเป็นชุดข้างในค่ะแล้วก็สเตนี้ก็ทำแยกไปอีกชิ้นหนึ่งมารัดเอว
อืม
รอดไหมวะ
ไม่รอดก็ซื้อใหม่จบ
กูไม่ทันนะสิตุยก่อนแน่นอนตุยเย่แล้วพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้าตีห้าจะรอดไหมล่ะ
มาริลีนมอนโรแต่ขึ้นทรงเหมือนแม่ตานีเลย
แม่ตาหนีผีอะไรล่ะเดี๋ยวกูสั่งให้มาริลีนมาบีบคอเลย
<laughs>
ใจร้ายเจ้าแม่มาริลีนกรุณามาสิงร่าง MadamPam ให้กลายเป็นมาริลีนเดี๋ยวนี้ จับจีบจับจีบก่อนรอดไม่รอดดูอ๋อหมกไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยเย็บติด <laughs> ได้แล้วเสื้อตัวหนึ่งที่คิดไปเองว่าเหมือนจะสวยเออไม่สวยก็ก็น่าเอ็นดูอะเสียเวลาเปล่าอะดูซิจะได้ไปรางได้รางวัลไปฮ่องกงไหมนะคะเพราะเขามีรางวัลพิเศษด้วยฮ่องกงธรรมดานะคะไม่เอาฮ่องกงบางขวางค่ะ
ใช่ <laughs> เสื้อจะสวยไม่สวยอ่ะสุภาษิตเขาว่าไว้อยู่ที่ต้นไม้ที่เราเอาไปแขวน
ฮะ ว่า ต้นไม้ที่เราไป สรุปนี่คือแบบว่ากูเป็นศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อายุปูนเนี้ยจะไหวเหรอทำชุดเนี่ย
ธีมงานเขาเป็นธีม red carpet ฮอลลีวูดคอยดูนะมึงนับเลยมีมารีลีนกี่คนเพราะตอนนี้เนี่ยในสมองเนี่ยกูนึกอะไรไม่ออกว่าเอาอย่างนี้เนี่ยแหละแล้วถามว่าเช่าเนี่ยได้ไหมได้ค่ะแต่ไม่เป๊ะเพราะว่าอะไรตัวใหญ่เกินไม่มีไซส์ยุโรปอย่างเรานะคะ
<laughs> อืม <laughs>
สาวไซส์ plus อย่างเราเราก็ต้องมานั่งทำชุด plus size เองค่ะถ้าใส่ออกมาแล้วไม่สวยทำไงอะ
ฮะเผาทิ้ง
<laughs> ลงทุนไปเป็นพันเลยนะชุดชั้นในนี่ก็ยางตายหมดแล้วซื้อกางเกงมาตัวละสามร้อยซื้อมาห้าตัวใช้ไปแล้วสี่ตัวเหลืออีกหนึ่งตัวเหลือแล้วเอาไปฝากแม่แล้วบอกแม่ว่าแม่แม่แม่ซื้อมาฝากจากกรุงเทพ
<laughs>
<laughs> เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งค่ะแล้วข้างหลังเนี่ยเราจะทำอีกข้างแล้วก็มาผูกคอนะคะแต่ไม่ <laughs> ชาวบ้านเขาคงหัวเราะอยากทำดีนักหาทำ
เออเออ
<laughs> ทายซิกูจะได้ใส่ไปงานไหม
<laughs>
แมวหยุมขนาดนี้เมื่อตะกี้อันนี้ก็เพิ่งแย่งกับมันมา แล้วจะได้เสร็จไหม ออกมาก่อนลูก นะ สวยและสุขใจคืนนี้นอนตาหลับแล้วกู <laughs> ภูมิใจที่สุดและแล้ว mission ของฉันก็สำเร็จมารีนมอนโร <laughs> พร้อมจากกางเกงพลีท <laughs> ตัวละสามร้อยกลายมาเป็นชุดนี้ เย้ เอาล่ะถ้าใครเนี่ยมีความพยายามก็ทำต่อไปนะคะสบายใจไปงานได้แล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเปลี่ยนกางเกงให้กลายเป็นชุดเดรส <laughs> ฟิน